สรุปแล้วน้ำมะพร้าวคนที่เป็นไทรอยด์ทานได้ไหมเดี๋ยวหนึ่งจะมาตอบนะคะ มีคำถามสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ใครที่เป็นไทรอยด์อยู่เนี่ยกด save คลิปไว้ดูย้อนหลัง และอย่าลืมแชร์คลิปต่อข้อมูลให้คนใกล้ตัวได้รู้ด้วยนะคะ ทั้งไทรอยด์สูงและไทรอยด์ต่ำนะคะ สามารถทานน้ำมะพร้าวได้นะคะ แต่มีข้อระวังนิดหน่อยค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ จะช่วยเติมเกลือแร่ให้กับร่างกาย และช่วยลดอาการอ่อนเพลียนะคะ ในคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำช่วยหัวใจนะคะ สงบลงเล็กน้อยค่ะสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดการอักเสบด้วยค่ะ แล้วใครบ้างที่ต้องระวัง คนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ แล้วหัวใจเนี่ยเต้นเร็วมากๆ ควรเริ่มทานทีละน้อยๆก่อนนะคะ คนที่น้ำตาลสูงเป็นเบาหวานนะคะ ควรเลือกทานแบบไม่มีน้ำตาลหรือว่าไม่มีน้ำเชื่อมนะคะ คนที่โซเดียมสูงบวมน้ำนะคะ ทานได้แต่ควรจำกัดปริมาณการทานนะคะ ทานทีละน้อยค่ะ ปริมาณที่แนะนำในการทาน หนึ่งแนะนำให้ทานวันละหนึ่งแก้วนะคะ หรือปริมาณการทาน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ไม่ควรใส่น้ำเชื่อมหรือว่าเติมความหวานเพิ่มนะคะ และแนะนำให้ดื่มตอนกลางวันจะดีที่สุดค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ ไม่ได้กระตุ้นร่างกาย ไม่ได้ทำให้ค่าไทรอยด์แย่ลงนะคะ ไทรอยด์ทานได้ แล้วก็ควรจำกัดปริมาณการทานไม่ทานบ่อยมากเกินไปนะคะ แนะนำเป็นผลไม้จากธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่น้ำหวานไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ลองปรับทานได้เลยค่ะ